สวัสดีครับ วันนี้เบสจะมารีวิวรถ Harley-Davidson รุ่น Roadster เบสจะบอกเรื่องของจุดเด่นของรถนะครับว่า Roadster มีจุดเด่นตรงไหนมีอะไรดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เบสด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Harley-Davidson รุ่น Roadster ปี สองพันยี่สิบ สีส้มนะครับ อันดับแรกเรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์ Harley-Davidson Roadster นะครับ จะมากับบล็อกเครื่อง Evolution หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กรองอากาศของเขาจะเป็นกรองอากาศสีเทานะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Roadster ติดอยู่ด้วย ส่วนพักเท้า ตัวนี้จะเป็นพักเท้าที่ช่วยในการจอดนะครับ เราจะวางเท้าได้ใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นทั่วๆไป ทำให้เรารู้สึกไม่เกะกะมาก แล้วก็คนที่มีช่วงขาที่ไม่ได้ยาวมากรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของโช้คหน้า โช้คหน้า Harley-Davidson รุ่น Roadster จะเป็นโช้คหน้าหัวกลับนะครับ ซับแรงได้ดีมากๆเลย เราจะเห็นผลมากเวลาเราขับรถไปขึ้นคอสะพานนะครับ ตัวนี้จะซับแรงกระแทกได้ดีมากๆ แล้วก็เรื่องของวงล้อ วงล้อ Roadster รุ่นนี้จะให้วงล้อหน้าสีดำนะครับ เป็นลายสวยงามมาก มาพร้อมกับเบรกหน้า เบรกหน้าเป็นเบรกหน้าคู่นะครับ ช่วยในการเบรกระยะสั้นได้ดีมากๆ ไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้ากลมนะครับ ไฟจะเป็นไฟสีส้ม เหมือนตัว Harley-Davidson Sportster รุ่นทั่วไป มาดูที่ถังน้ำมันกันบ้างครับ ถังน้ำมันเขาจะเป็นลาย Harley-Davidson นะครับ ขนาดถังน้ำมันขนาด สิบสองจุดห้า ลิตรนะครับ ถ้าเติมเต็มถังวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะครับ อันนี้โดยประมาณนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงก็อยู่ที่แรงบิดของแต่ละคนด้วย มาดูเรื่องของเรือนไมล์กันบ้าง เรือนไมล์เขาจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ แต่ว่าตัววัดรอบจะมีวัดรอบอนาล็อกมาให้ แล้วก็จะเป็นวัดรอบดิจิตอลด้วย เดี๋ยวเบสลองเปิดให้ดู ตัวนี้จะเป็นวัดความเร็วดิจิตอลนะครับ จะมีทิป A มาให้ ทิป B นะครับ นาฬิกา วัดรอบเครื่องยนต์ แล้วก็เลขไมล์นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะมีไฟ engine นะครับ ไฟ เอ บี เอส แล้วก็ไฟโชว์น้ำมัน ในกรณีที่น้ำมันเราใกล้จะหมดเขาจะเตือนขึ้นมานะครับ เป็นรูปนี่ครับ โอเค มาดูเบาะกันบ้าง เบาะของ Harley-Davidson Roadster นะครับ จะเป็นเบาะตอนยาวไม่สามารถถอดออกได้นะครับ มาพร้อมกับพักเท้าคนซ้อนด้วยเลย ส่วนไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย Harley-Davidson รุ่น Roadster ไฟท้าย ไฟเลี้ยวจะอยู่รวมกันเลย ดูยางกันบ้างครับ ส่วนวงล้อหลังจะลักษณะคล้ายๆกับวงล้อหน้านะครับ แต่ตัวนี้ความพิเศษก็คือวงล้อหลังจะเป็นวงล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งจะเป็นวงล้อที่ใหญ่ที่สุดนะครับในรถ Sportster ที่เคยทำมา มาดูเรื่องท่อกันบ้างฮะ ท่อเป็นท่อสีโครเมียมนะครับ สีโครมเนาะ ชิวท่อจะเป็นสีดำครับ เดี๋ยวไปจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ เสียงท่อเดิม รถ Harley-Davidson รุ่น Roadster นี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นสีส้มราคาจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง อีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ลักษณะโดยรวมของตัวรถจะออกแบบการใช้งานมาในเมืองนะครับเป็นหลัก สามารถวิ่งออกทางไกลได้นะครับ แต่อาจจะมีเรื่องของแฮนด์ แฮนด์เขาจะเป็นแฮนด์โน้มลงมานิดนึงนะครับ วิ่งระยะทางไกลอาจจะมีเมื่อยล้าที่หัวไหล่ได้ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนแฮนด์ขึ้นมาเป็นแนวสูง ซึ่งตอนนี้รถ roadster เขาจะเน้นมาทำรถแนวขับสไตล์กันส่วนมาก ทำให้ขับรถในระยะทางไกลๆรู้สึกว่ามันจะสบายขึ้น ส่วนการตกแต่งเราก็สามารถ search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ รุ่นนี้กำลังฮิตมากเลยในช่วงนี้ โอเค ต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้เบสด้วย ส่วนคลิปหน้าเบสจะทำรถรุ่นอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนใครที่อยากทราบเรื่องข้อมูลต่างๆของตัวรถเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวเบสจะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณมากๆในการรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ